สบายดี LT Vision เหลียวหนิงเดินรถไฟสินค้าผ่านทางรถไฟจีนลาวขบวนแรก มณฑลเหลียวหนิงทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีนได้เดินรถไฟสินค้าระหว่างประเทศขบวนแรกที่วิ่งบนเส้นทางรถไฟจีนลาวโดยรถไฟขบวนแรกนี้บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์จำนวน ยี่สิบห้า ตู้ซึ่งบรรจุผลิตภัณฑ์เครื่องจักรกลและไฟฟ้าของใช้ในชีวิตประจำวันและชิ้นส่วนยานยนต์วิ่งออกจากนครเสินหยางเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่นเพื่อมุ่งสู่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวการดำเนินงานบริการรถไฟสินค้าระหว่างประเทศสายใหม่นี้นับเป็นจุดหมายเริ่มต้นของการค้าผ่านทางรถไฟระหว่างภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของจีนและกลุ่มประเทศอาเซียนโดยรถไฟสินค้าข้ามพรมแดนสายใหม่นี้จะเดินทางถึงจุดหมายโดยใช้เวลา สิบ วันซึ่งจะลดเวลาลงจากการขนส่งทางทะเลประมาณ ห้าถึงสิบ วันรวมถึงลดการสูญเสียสินค้าระหว่างการขนส่งและลดผลกระทบจากโรคระบาดใหญ่และปัจจัยที่สุดวิสัยอื่นๆได้ครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี